สวัสดีค่ะ ที่ประจำแต่ไม่ประจำ ที่ประจำก็คือว่าได้มาที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2021 นะคะ ซึ่งเมื่อล่าสุด วันที่ 19 ก็ได้มาที่วัด และวันนั้นก็มี งานในลักษณะว่าที่เรียกว่าพิธีแห่พระคัมภีร์นะคะ แล้วก็ในช่วง หลังจากนั้นหรือว่าในช่วงบ่ายก็มีการ สวดสาธยายพระไตรปิฎก ซึ่งว่าร่วมกับ โครงการขององค์การพระธรรมทูตโลก ที่มีการ นัดแนะกันตกลงกันที่จะมีการสาธยายธรรมบทนั้นบทนี้ พระสูตรนั้นพระสูตรนี้ก็แบ่งกันไป แต่ละวัดแต่ละพระสูตร ที่ต้องการที่จะร่วมในโครงการกิจกรรมตรงนี้ และในส่วนที่อัดวิดีโอในวันนั้นนะคะ ก็จะมีการ เผยแพร่ภาพ ออกนะคะไลฟ์ ซึ่งว่าในตรงกับวันนี้นะคะ วันเสาร์ในช่วงประมาณ 11 โมง เพราะฉะนั้นแล้วท่านอาจจะดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าดิฉันทำคลิปนี้ก็จะผ่านวันเสาร์วันนี้ไปแล้ว ก็ดูย้อนหลังนะคะ เป็นไลฟ์ของ องค์การพระธรรมทูตโลก ก็จะได้เห็นนะคะว่าผลงานในวันนั้นเป็นอะไรอย่างไร ซึ่งบอกตอนนี้ได้เลยว่า น่าชมมาก ทั้งภาพที่ออกมา แล้วก็เนื้อหาในวันนั้น ซึ่งดิฉันได้ข้อคิดทางธรรม อย่างชัดเจนนะคะ ความจริงได้ยินชื่อของท่านนานแล้วเกี่ยวกับ พระมหากัสสปะ แต่ว่า วันนั้นในช่วงที่บ่ายๆ หลังจากที่ว่ามีพิธีกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว ท่านพระคุณเจ้าก็ ยังเมตตาที่จะสนทนาธรรมกับญาติโยมที่ยังอยู่ในวันนั้น และท่านก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับพระมหากัสสปะเนี่ยนะคะ และโดยที่สำคัญก็เกี่ยวข้องกับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเมตตาไปสวดสาธยายธรรมให้กับพระมหากัสสปะฟัง ซึ่งตอนนั้นท่านอาพาธอยู่
วังโค ภิกขเว ภิกขุกัล ยาณมิตโต สัตตโพชฌังเค ภาเวติสัตตโพชฌังเค
เมื่อป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น นะ พระพุทธองค์ได้แนะนำ ให้ เจริญโพชฌงค์ มีสติโพชฌงค์ธรรมวิจยะทรงสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์7ประการ
มันก็จะหลบเข้าห้องจะเป็นอุเบกขาหนีไปอย่างนั้นนะ <laughs> ใช่นะโยมแต่สุดท้ายแล้วว่า คือ สติสัมโพชฌงค์หรือว่าโพชฌงโคเจ็ดเนี่ยที่เราสวดวันนี้ เป็นบทพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้า แสดงธรรม โปรดใครรู้เปล่าโยม โปรดพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะ สถานที่ตรงเนี้ยถ้ำเนี่ยถ้ำ ปิภริคูหา ยังอยู่นะโยม เมืองราชคฤห์ยังมี และก็สักการันทกะนี้ก็ยังมี วัดเวฬุวันนี้ก็ยังมี นะก็ยังมีวันนี้มีเวลา5 นาที อาจจะคุยกัน
จะไปค้นหาใน Google นะคะ อ่านเป็นข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีอานิสงส์หรือว่ามีคุณอะไรอย่างไรในการที่จะฟังการสาธยายธรรม ซึ่งได้ประโยชน์ดีมากเลยนะคะ ซึ่งในความจริงแล้วในการที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ในสิ่งไหน แล้วก็มีผู้รู้มาบอกมาเตือนหรือมาพูดประโยคนึง วลีหนึ่งและอาจจะคำหนึ่งทำให้เราฉุกคิดได้จากประสบการณ์ที่เราเคยทำมา แต่ตอนนี้เราลืม พอนึกถึงเราก็เอา ประสบการณ์ตรงนั้น มาพูด หรือว่าเอามาคิด พิจารณาเพื่อที่ว่าจะทำให้จิตใจนี้ สุขสบายขึ้น ในวันนี้นะคะได้ยินเสียงคนพูดกันอ๋อยังไม่มีใครมาค่ะ มาที่วัดเพราะว่าได้ทราบข่าวจากคุณบอยนะคะ แล้วก็น้องเอด้วย ว่าวันนี้ มาที่วัดนะคะไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่น แต่ว่าเป็นการเชิญชวน จิตอาสาก็คือ ทุกๆท่านเนี่ยค่ะที่ช่วยงานช่วยกิจกรรม ของวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนอะไรอย่างไรในด้านไหนทุกฝ่ายทุกแผนก ทุกหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครทำอะไรได้ก็มาช่วยๆกัน ก็วันนี้เชิญชวน ให้มาพบปะเจอกันนะคะ ด้วยสาเหตุอย่างเช่น ด้วยที่ว่าท่านพระอาจารย์ มหาจำเริญนะคะ ท่านเจ้าอาวาสท่านจะครบรอบวันเกิดในวันที่ 2 ตุลาคม 54 ปี เรามากันวันนี้ เพื่อที่จะ มากราบแสดงมุทิตาจิตกันล่วงหน้าเลยค่ะ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จิตอาสาจะมารวมกันในวันนี้ ถึงไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างไร แต่ก็ หลังจากที่ได้ ห่างหายกันไปนะคะ มาบ้างไม่มาบ้างไม่มาเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ติดเรื่องของโควิด มีข้อจำกัดอะไรมากมาย กำหนดมาตรการโน้นมาตรการนี้ แต่พอมาวันนี้ให้มาพบปะเจอกัน และที่สำคัญเมื่อเจอกันแล้ว ก็จะมีการประชุม หรือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับงานต่อไปของวัด ก็คือ งานกฐิน ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นสำหรับวัดพุทธวิหารนี้ก็คือวันที่ 31 ตุลาคม ถึงจะอีกนานนะคะ อีกหลายอาทิตย์ แต่ทางนี้ จิตอาสาที่มาช่วยกันเนี่ยค่ะ ต่างก็มีงานประจำ มีอะไรที่ต้องทำอยู่แล้ว หรือบางท่านก็จะเดินทางมาไกลมากเลย อย่างคุณบอยกับน้องหนึ่งเนี่ยนะคะ จากใต้สุดเลย ก็เดินทาง 2 ชั่วโมงกว่าด้วยกัน และกลับอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเข้าใจเลยว่าทุกท่านที่มาช่วยๆกันเนี่ย ก็คือจิตอาสาจริงๆที่ว่า แม้จะเดินทางเท่าไร 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ติดกับวัดตรงนี้นะคะ อันนั้นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผู้ที่มีจิตที่อยากจะมาช่วย เพราะว่างานที่วัดนี่นะคะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม คนละนิดคนละหน่อยนะคะ จะด้านไหนอะไรก็แล้วแต่
สาธุ สาธุ สาธุ
พวกเราศิษยานุศิษย์ไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านนะครับ นอกจากความปรารถนาดี ขอพวกเราทุกคนได้ตั้งจิตรวมใจกันสาธุ3ครั้ง พร้อมๆกันเพื่อให้พระอาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ สาธุ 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 ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
และจากที่เราเห็นชัดๆที่ผ่านมาที่มีการเคลื่อนย้ายองค์พระประธานหลวงพ่อหนุนนะคะ โอ้โหแบบ ได้พลังความจริงแล้วก็จากคนไทยด้วย และโดยเฉพาะที่เห็นที่มากก็คือจากชาวดัตช์เอง ซึ่งอาจจะเป็นลูกเป็นสามีของคนไทยอะค่ะ ที่ว่ามาช่วยกันแบบเต็มที่เลย แล้วใช้แรงจริงๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ ก็น่าจะมีหลายท่านที่เดินทางมาถึงแล้วว่ามีใครอะไรยังไงบ้าง ซึ่งตามที่ฉันได้บอกว่าในการทำกิจกรรมเนี่ยค่ะมันดีมากเลย นอกจากได้ว่าได้เรียนรู้ได้ความรู้ได้ข้อมูล หลายๆด้านเนี่ยแล้ว ยังได้เพื่อนอีกนะคะ ค่ะ จากที่ไม่เคยรู้จักกัน แต่ว่าที่ดิฉันสนใจไปสัมภาษณ์ได้เรียนรู้จากชีวิตเขา ว่าเขามีแนวคิดอะไรอย่างไร และใช้แนวคิดนั้นมาปรับใช้ในชีวิตของดิฉันเอง เพราะว่าประสบการณ์นั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเผื่อเราได้ยินเฉยๆ เราไม่เคยที่จะไปได้คุยกับเขาหรือสัมผัสอะไรเขาจริงๆเนี่ย มันก็เป็นความรู้แค่ในส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง ซึ่งว่ายังไม่รู้จริงนะคะ แต่ และอย่างวันนี้นะคะ ก็ได้ทราบ คุณบอยบอกว่าจะมีอาสาสมัครหรือจิตอาสา ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ดิฉันก็เชื่อว่าบางทีแล้วเรามาไม่ตรงกัน นะคะ แต่ว่าวันนี้แหละก็จะได้ทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้น และจะนำมาเสนอด้วยค่ะ ว่าใครทำในส่วนไหนอะไรอย่างไรนะคะ เป็นข้อมูลทั่วๆไป ซึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วง บ่ายแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ซึ่งก็อยากที่จะขออนุญาตมาสรุปให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมสำคัญในวันนี้ก็คือการประชุมของจิตอาสาที่มาช่วยงานกิจกรรมต่างๆของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็ รู้สึกยินดีมากเลยที่ได้มาสังเกตการณ์ เพราะว่าความจริงแล้วในการที่ดิฉันมาที่วัดนี้ และได้มีการสรุปหรือเล่าเรื่องราว ความเป็นไปอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานพิธีก็ดี หรือก็จะเป็นการที่สร้างโบสถ์ ก็ดีนะคะ ว่ามีข้อมูลอย่างไร หรือแม้กระทั่งว่าท่านสามารถที่จะร่วมบุญการก่อสร้างโบสถ์ ได้โดยวิธีใด ในสิ่งเหล่านี้ข้อมูลที่จะนำมาเล่าสู่ต่อกันฟังนี้ ก็จะต้องเป็นข้อมูลที่มีพื้นฐาน อย่างน้อยก็ต้องถูกต้อง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าเผื่อว่ามีข้อมูลใดหรือเสนออย่างไร ก็อยากที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าก็เข้าไปที่เพจของทางวัดได้นะคะ ฟังข้อมูลจากท่านพระอาจารย์อีกทีหนึ่ง ตามที่ได้แจ้งว่ากิจกรรมในวันนี้ ว่าเป็นการมารวมตัวกัน ของเหล่าจิตอาสาของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ตอนช่วงบ่ายนะคะ ท่านพระอาจารย์มหาจำเริญก็ได้เมตตาเป็นประธาน ก็นับว่ามีประโยชน์มากเลยในการที่ดิฉันมาสังเกตการณ์ในวันนี้ เพราะว่าก็จะได้ทราบข้อมูลที่มาที่ไปปัญหาหรือสำเร็จผลอย่างไร แล้วก็มีโครงการที่จะต่อไปในอนาคตนะคะ ท่านก็จะสามารถติดตามได้ แต่ไม่ได้อัดทั้งการประชุม เพราะว่าก็จะนานมากนะคะ ได้แต่เพียงว่าได้นำภาพมาเสนอเป็น ตอนๆในช่วงๆไป เพราะฉะนั้นท่านก็ยังที่จะได้เห็น บรรยากาศว่ามีใครมาบ้างอะไรยังไง ใครทำในส่วนไหน ซึ่งในโดยเฉพาะ ที่ตอนแรกก็ทุกท่านก็ได้แนะนำตัวเองนะคะ ว่าทำในส่วนไหนในกิจกรรมหรือการที่มาเป็นจิตอาสาที่นี่ อันนั้นก็จะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เห็นทุกๆท่านด้วย แต่ว่าในรายละเอียดลงไปเกี่ยวกับทางด้าน ที่มาของบริษัทที่ก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ แล้วก็ทางด้านการเงิน นะคะ และในส่วนอื่นๆที่มันลึกลงไป ดิฉันก็เพียงแต่ว่าจับภาพที่เป็นช่วงๆ ให้ได้เห็นถึงบรรยากาศการประชุมเท่านั้นเอง ซึ่ง ก็สำเร็จด้วยดีค่ะ แล้วก็ทุกคนที่ดิฉัน ได้ยินได้ฟังได้สังเกตเห็นก็มี จิต ที่จะช่วยกันเพื่อ วัดนะคะ แล้วก็เป็นการถวายงานกับท่านพระอาจารย์ เพื่อที่จะให้ได้เห็นรูปแบบ ที่มาถึงอย่างตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้มีเตรียมงานกฐินกันบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ว่าจะมีการ ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งถึงรายละเอียด เพราะว่างานกฐินก็ยัง อยู่อีกหลายอาทิตย์นะคะ มีเวลาเตรียมได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าสนใจ ก็จะติดตามคลิปของดิฉันได้นะคะ แล้วพยายามที่จะทำให้ชัดเจนมากที่สุด แบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อตามที่ท่านสนใจนะคะ ว่าพูดถึงเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ และยิ่งวันนี้ความจริงแล้วว่ามีแค่กิจกรรมการประชุมของจิตอาสา แต่ว่ามีเนื้อหารายละเอียด เยอะมากเลยนะคะ ไม่แพ้วันที่มีงานใหญ่ๆที่วัดนี่เลย ในสุดท้ายพระอาจารย์มหาจำเริญก็ได้สรุปถึงว่าวิธีการทำ อย่างที่จะมาเป็นจิตอาสาช่วยงานวัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความจริงแล้วตามที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งจะต้องมีความสมดุล ซึ่งในงานนี้ก็หมายถึงการที่จะแบ่งเวลามาเป็นจิตอาสา แล้วก็แต่ว่าที่บ้านก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่าหน้าที่เราจะต้องทำอะไรยังไง เพราะฉะนั้นชีวิตก็จะสมดุล จะไม่เกิดปัญหาว่าที่ นี่หรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่มากไปน้อยไป มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงกลาง ทำทั้งสองอย่างหรือหลายๆด้าน ด้วยความสมดุลที่ใจแล้วเนี่ย ทุกๆอย่างก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น นั่นก็คือเป็นข้อธรรมที่ท่านพระอาจารย์ได้ให้ในวันนี้นะคะ
มัชฌิมาปฏิปทา ภาษาพระภาษาบ้านเราเรียกว่าทางสายกลาง ทำให้ balance กัน จิตอาสา ก็ทำเต็มที่ ในขณะเดียวกันการครองรักของเรือก็ต้องทำอย่างเต็มที่บริบูรณ์ที่คุณหนึ่งบอกว่าพยายามที่จะรักษาดูแลครอบครัวไปพร้อมกับทำจิตอาสานั่นคือถูกต้องแล้วต้องทำให้ balance กัน ในขณะเดียวกัน งานเราก็ไม่ต้องไม่เสียงาน งานเราต้องรับผิดชอบเหมือนคุณอังเรข้างหลังต้องทำงานอยู่นะ คุณอังเรก็ต้องทำให้ balance กัน งานตัวเองก็ต้องทำ
สาธุ อนุโมทนากับจิตอาสาทุกท่าน ขอบคุณท่านที่ได้ช่วยทุกอย่างในหลายๆด้านนะคะ ทุกคนมีส่วนร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อย และเราก็จะได้ ผลงานที่ดีที่สุด เพราะว่าความจริงแล้วอย่างโบสถ์หลังนี้นะคะ ก็ไม่ได้สร้างด้วยหินอย่างเดียว ไม่ได้มีหลังคาแต่อย่างเดียว แต่ว่าทุกอย่างนี้เกื้อหนุนซึ่งกันและกันประกอบเข้าด้วยกันเป็นสิ่งเดียวกัน สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ สาธุค่ะ
อะไรยังไงต้องสำรวม เพราะฉะนั้นเป็นการฝึกสติไปในตัวเลยค่ะก็ดีที่ได้มาสังเกตการเนี่ย ชอบมากเพราะครั้งที่แล้วไม่ได้มา แล้วพอมาเห็นด้วยที่ว่าเราก็เคยเล่า เรื่องราวโน้นนี้อะไรยังไงงานแต่ละกิจกรรมเป็นอย่างไรการบอกข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประชาสัมพันธ์ให้ไปในตัวการรู้ข้อมูลที่จริงและลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดี เราจะได้บอกต่อได้อย่างถูกต้อง